บ้านจุ๋มอุทุมพร หลังหย่าเทียรี่ หวนกลับมาทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้ลูกทั้งสอง นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นหน้าตาดาราตัวแม่ตัวมัม จุ๋มอุทุมพรออกสื่อ แต่ล่าสุดได้มาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มพร้อมกับอัปเดตเรื่องราวชีวิตความสัมพันธ์ของลูกๆกับอดีตสามีเทียรี่เวกวัฒนา หลังเห็นกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันกับอดีตสามีเทียรี่ มีภาพร่วมเฟรมกันอยู่ตลอด จริงๆแล้วเคยถามลูก ลูกก็บอกว่าแบบนี้มันดีแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันหรอก อยู่ด้วยกันก็เถียงกัน รำคาญ ในตอนนี้กลับมาเป็นเพื่อนกันก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ เพราะว่าจะคอยตักคอยเตือนบอกกัน ซึ่งทุกวันนี้ไลน์คุยกันกับอดีตสามีบ่อยไหมก็ไม่ คุณเทียรี่นั้นเป็นเจ้าพ่อไลน์นะคะ ไม่ใช่แบบว่าสวัสดีวันจันทร์ แต่เขาจะมาในแบบลักษณะฤาษีคัมภีร์สั่งสอน แพทเทิร์นชุดใหญ่คุณต้องแบบนั้น คุณต้องแบบนี้ คอยเตือนให้ระวังอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่คนที่เลิกกัน คู่ที่เป็นสามีภรรยาอยู่ด้วยกันนาน ไม่ค่อยกลับมาคุยกัน แต่สำหรับคู่เราก็ไม่ได้เลิกคุยกันนี่คะ คือเราอย่าให้ขาดช่วงค่ะก็ continue ในความเป็นพ่อแม่มาเรื่อยๆ ในตอนแรกมันก็จะคุยเรื่องลูกเยอะ คือตอนที่เลิกกันแล้วในใจมันก็ยังหมั่นไส้และหึงหวงอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่ายังรักเขาอยู่หรือเปล่า แต่ในตอนนั้นลูกยังเล็กก็เลยช่วยกันดูแล เป็นห่วงเรื่องของลูก เลยมาเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วในที่สุดพอลูกโตเขาก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง คราวนี้อีพ่ออีแม่เป็นฝ่ายโทรหาลูกทำอะไรอยู่ว่างหรือเปล่า กลายเป็นว่าเรานั้นกลับมาทำคุยกันสนุกค่ะ